ฮาลิมัส พิน นะจ๊ะ ฮอยเพิ่นตัดเอา ฮาลิมัสจ้ะ ฮาลิมัส บ่ทันได้ใส่ถุงมือจ้ะพี่น้อง เก็บฮาลิมัสจักหน่อยนะจ๊ะ เก็บฮาลิมัสจ้ะพี่น้อง ให้พ่อใหญ่ถ่ายให้เนาะค่ะ นี่ค่ะ งามๆ บ่เอาขาหลายเนาะจ้ะ ขาบ่ค่อยแซ่บเท่าใด โอ้ย งามอยู่จ้ะ เอาตุ่มๆ โอ้ยจ้ะ ตัดเอา โอ้ เลือกเอาดอกตุ่มๆ นะจ๊ะ งามปานใด โอ้ย สู้หักเอาบ่ได้จ้ะพี่น้อง ตุ่มๆ นะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ
Denise.
ตุ่มๆ เห็ดเกลือจ้ะพี่น้อง เห็ดเกลือ นี่ค่ะ ขาสีชมพู เอาเนาะจ้ะ มานี่ เอาจักดอกกันค่ะ นี่ค่ะ ดอกงามๆ จ้ะ แล้วก็มาขูดนี่ออก จ้ะ โอ้โห ดอกนี้ก็งามค่ะ เห็ดเกลือ งามจ้ะ งาม ไปนำนะคะ ดูลกเพิ่นแล้ว โอ้ย หานี่ค่ะ สองสามดอกนี่งามจ้ะ นี่ เอาไปค่ะ งามจ้ะ งาม ขาบักใหญ่ โอ้ งามจ้ะ ลูกมือ นี่ค่ะ จ้าพี่น้อง ยายคิดว่ายายเจอเห็ดตายกินนะคะ โอ้ย งามจ้ะ งาม โอ้ย โอ้ สองดอกซ้อนจ้ะ งามจ้ะ งาม งามจ้ะพี่น้อง โอ้ย ลึกๆ โอ้ย โชคดี โชคดีมื้อนี้ หมานๆ จ้ะ หมานๆ สองดอกแรก คุณจ้ะ คิดว่าเห็นอีกดอกหนึ่งจ้ะ คุณจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่แล้วจ้ะ จ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย เห็นแล้ว ดอกงามงามพี่น้องนะ นี่ตัดขาให้เบิ่งเนาะ นี่บ่ หาเบิ่งอีกก่อนค่ะ พุ้นจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้ะ เห็นอีกแล้ว โอ้ย ใหญ่เห็น นี่จ้ะ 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 มาจ้ะพี่น้อง โอ้ย เว้าดังแฮงบ่ได้จ้ะ โอ้ย งามค่ะ งาม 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 สวยจ้ะ สวย เราจึงตัดขาให้เบิ่งนะพี่น้อง นี่อีกบ่ ไปคมหา โอ้ย ตัวใหญ่นางกาย ดอกบาดหน่อยจ้ะ น่ะ หอกครึ่งๆ นี่จ้ะ โอ้ มาโลเชียน เกตเอา นี่จ้ะ ดอกบาดใหญ่งามอยู่ค่ะ นี่จ้ะ เห็ดคลิปอีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง ถ่ายกันกันเบิ่งเนาะ สีเหลือง ที่ยายถ่ายให้เบิ่งคลิปก่อนๆ ที่ผ่านมาก็มี หมากปัวเบียน เนี่ยค่ะ ยังมีให้เห็นอยู่ ยังพันได้ห้วยเบิดเลยจ้ะ ยังพอมีให้ดู มีให้เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ยายจับเห็ดผิดวันหนึ่ง บ่ทันได้เช็ดมือ ชิมอีกก่อนจ้ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ นี่จ้ะ ส้มจ้ะ งาม โอ้ย เกือบย่างกายพี่น้อง นี่ค่ะ มาโรเชียน โรเลนเรือลิง มาโรเรนเรือลิง งามค่ะ งาม มีหมู่อีกบ่ จ้ะ เห็ดหยังเนาะอันนี้ ได้เบิ่งกันเด้อ โอ้ย มาโรเชียน งามจ้ะ เนี่ย งามอยู่จ้ะ โอ้ คนดีอยู่ป่าหญ้าจ้ะ โอ้ หลายจ้ะพี่น้อง เห็ดอันนี้ เห็ดเกลือนี่จ้ะ พระถิ่น นี่ค่ะ รังแดงๆ นี่จ้ะ ยายบ่เอาค่ะ นะ โอ้ย เบิ่งเห็ดพิษกลุ่มนี้พี่น้อง งามเป็นงามจ้ะ เห็ดพิษเด้อจ้ะเด้อนี่ ถ่ายเพิ่นเบิ่งซื่อๆ เด้อค่ะ พู้นล่ะ เบิ่งกลุ่มเบิ่งกอ โอ้ย งามเห็ดอันนี้ พู้นน่ะ แต่ว่าพิษร้ายแรงจ้ะ เจออีกดอกค่ะ โรสฟุต เห็ดผึ้งขาแดง เห็นอีกแล้ว มีเพื่อนบ่ นี่จ้ะ มาโลเลยนี่ โลเลยนี่ จ้ะ ผลงานค่ะ ยายได้สี่ห้าดอกเนาะจ้ะ <coughs> มาโลเลยเนื้อลิง แล้วก็แพพิน เห็ดเกลือจ้ะ สองดอก ยายมาสองดอกพอมื้อนี้ ได้เห็ดผึ้งหวานมาอีก โชคดี โชคดีจ้ะ แถวบ้านยายดุสเซลดอร์ฟ แถวดุสเซลดอร์ฟนี่ โอ้ย หาบ่ค่อยพ้อจ้ะ มีแต่คนหาพี่น้อง คนหลายกว่าเห็ดแบบบ้านเฮาเลยค่ะ ตัดให้เบิ่งจักหน่อยละยาเนาะจ้ะพี่น้อง <coughs> ได้ดีใจขนาดค่ะ เพราะว่าเห็ดผึ้งหวานแถวนี้หายากเนาะค่ะ ผู้เพิ่นมีบ้านอยู่เป็นหลังเป็นหลังอยู่ติดป่าเนาะจ้ะ เพิ่นมีหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าแถวบ้านยายนี่บ่หลายเนาะค่ะ เห็นส่ำนี้ก็ดีใจค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะเห็ดอันนี้ ปานเนื้อไก่ ยายว่าเด้ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เป็นแมงก็ต้องตัดออกเนาะค่ะ ยังงามอยู่ค่ะ สะออนผู้เพิ่นมีบ้านติดป่าเนาะจ้ะ หลายหลาย มีแต่ <coughs> ป่าเห็ดผึ้งหวาน จ้ะ ยาย คลิปนี้ยายได้ถ่ายทั้งเห็ดพิษ ทั้งมีเห็ดมีพิษ เห็ดบ่มีพิษเนาะจ้ะ ปันกันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง แลกเปลี่ยนความรู้กันจ้ะ ผู้ใดรู้จักอันใดก็บอกกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เห็ดผึ้งหัวสีน้ำตาล บางคนมันก็เอิ้นซ่าน บางคนมันก็เอิ้นผึ้งหัวดำ ส่วนยายเอิ้นมาโรเชน มาโรเรน มันเว้ายากเนาะจ้ะ <laughs> เพิ่นเว้ายาก มาโรเรน เรอริง งามจ้ะ ดอกงามงาม เห็ดอันนี้ก็แซ่บค่ะพี่น้อง <coughs> พอๆ กับเห็ดสไตล์พินเลยจ้ะ มาโรเรน ยังกินเข้าไปหลายจ้ะ ต้องผ่าเบิ่ง โอเคจ้ะ ผ่าออก เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ เฮกเซน โอ้ ขา งามจ้ะ เพิ่นสิเป็นสีจังซี่แหล้วเนาะจ้ะ <coughs> ยามเฮาปาด นี่คือเห็ดอันตับเต่าบ้านเฮาบ่พี่น้อง เห็ดตัวนี้ นี่ ขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ บางคลิปยายกะฟ้าวเว้ากะอาจสิบ่ม่วนบ่ถูกหูปานใดเนาะค่ะ กะอภัยกันหม่องนี้เนาะค่ะ ดอกอ่อนจังซี่ แกะออกแล้วนี่จ้ะ นี่เฮาอบได้พี่น้อง ขอบคุณทุกๆ คนเด้อค่ะพี่น้อง ที่เข้ามาชม ที่เข้ามารับชม ที่ติดตามยาย กดติดตามให้ยายเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ ติดตามกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ จ้ะ สวัสดีค่ะ